That difficult, but uh, <clears throat> numerically ขอโทษ นี่สอนภาพปกติ <coughs> คอนเซปต์มันไม่ยากนะฮะแต่ว่าที่มันจะซับซ้อนหน่อยก็คือตรงคำนวณตัวเลขนะคำนวณตัวเลขว่าจะทำถูกหรือเปล่านะครับ ทีนี้มันมีไอ้ที่ว่าเดลต้าหนึ่งส่วนสองทำไมมันมาจากไหนเดลต้าหนึ่งส่วนสองนะก็มาจากที่มันเป็นปัญหาเรื่องการวาดรูปนะว่ามันต้องวาดให้มันใหญ่ขึ้นมานิดนึง ผมวาดใหญ่ออกมาจาก station พี ซี นะฮะนี่ station ที่หนึ่งไงความยาวนี่คือ แอล หนึ่ง แล้วบอกว่าถ้าเป็นวิธีแรกเนี่ยวิธีที่สองก็เถอะนะฮะมุมที่รองรับตรงนี้เรียกว่าเดลต้าเลขหนึ่งฮะอ่าเดลต้าเลขหนึ่งฮะตรงนี้ก็เดลต้าเลขหนึ่งแล้วมุมที่ว่าเนี่ยคือมุมตรงนี้มันเท่าไหร่ มุมตรงนี้ผมบอกว่าแม่งคือหนึ่งเดลต้าหนึ่งส่วนสองเพราะอะไร เพราะว่า ตรงนี้คือมุมร่วมใช่ไหมถ้าผมหั่นครึ่งเนี้ย ตรงนี้ก็เป็นครึ่งหนึ่งก็จะหนึ่งสองมุมนี้ก็ตัดกันเป็นเก้าสิบองศาอีก มุมตรงนี้บวกกับตรงนี้เท่ากับเก้าสิบแน่นอน ตรงนี้มันก็เก้าสิบองศาไง มุมนี้เนี่ยคือได้หนึ่งส่วนสองก็บวกกับมุมร่วมกันก็เก้าสิบเหมือนกันเพราะมันเลยเท่ากันนะเดี๋ยวหนึ่งส่วนสองพอเรารู้อย่างนี้ปุ๊บว่าเส้นสัมผัสนะฮะกับ chord length นะฮะจะทำมุมกันนะครับ เท่ากับอะไรครับ เท่ากับครึ่งหนึ่งของมุมที่รองรับ chord length นั้นทำมุมครึ่งหนึ่งของมุมที่รองรับ chord length คอร์ดนั้นนะอันนี้คือคอร์ดใช่ป่ะมุมที่รองรับคือเดลต้าหนึ่งครึ่งหนึ่งของมุมที่รองรับก็คือเดลต้าหนึ่งส่วนสองจะเป็นมุมที่ทำกันระหว่างมุมเส้นสัมผัสกับ chord length อันนี้คือ deflection angle ในการวางโค้งก็นะนั่นก็บางคนน่าจะต้องการทราบมุมใช่ไหมต้องการไม่ต้องก้าวเดินไปตามมุมนี้กะเดินเป็นเส้นตรงไปไกลเท่าไหร่นี่ก็คือเป็น ซี หนึ่ง ที่ผมบอกนะ ซี หนึ่ง เมื่อกี้ที่บอกว่าหามาจากสามเหลี่ยมตัวนี้ใช่ไหมอันนี้คือ ซี หนึ่ง หารสองอันนี้คือ R นี่คือมุมเดลต้าเลขหนึ่งส่วนสองเพราะฉะนั้น sin ของเดลต้าหนึ่งส่วนสองนะเท่ากับ ซี หนึ่งส่วนสองหารด้วย R ก็เลยเป็นที่มาว่า ซี หนึ่ง ก็มีค่าเท่ากับเท่ากับอะไรวะ สอง อาร์ คูณด้วย sin หนึ่งส่วนสอง R คูณ sin เดลต้าหนึ่งส่วนสอง เพราะฉะนั้น chord length มีค่าเท่ากับตามสูตร สอง อาร์ คูณด้วย sin ของครึ่งหนึ่งของมุมที่รองรับ นะอันนี้คือคือหลักๆที่ที่เราจะใช้ในการทำตัวอย่างและแบบฝึกหัดและ quiz และข้อสอบ ถ้าคุณทำแบบฝึกหัดได้ ทำ quiz ได้ทำการบ้านได้ สอบมันก็ต้องทำได้ นะแต่ถ้าคุณทำอะไรไม่ได้เลยไปทำสอบได้ ก็เต็มเหมือนกัน เพราะว่าถูกข้อสอบ anyway มีคำถามไหมฮะ นะเพราะฉะนั้นถ้าเขียนเพิ่มเติมนะว่าเออกรณีที่เอาใหญ่ๆเลย พี ซี สองไม่นะนี่ พี ซี นี่ พี ที ใช่ไหม ผมอยากจะหาตรงที่เป็น วิธีที่สองนะ คือเส้นสัมผัส tangent ที่ พี ซี ใช่ไหม เสร็จปุ๊บผมอยากจะหาอันนี้ว่ะ นี่ อันเนี้ย ซี สอง นี่เป็นเท่าไหร่ มุมเนี้ย เป็นเท่าไหร่ นะฮะ ในเมื่อเรารู้ว่า นะมุมที่รองรับ ตรงนี้เรียกว่าเรารู้ว่าตรงนี้คือ แอล หนึ่ง ฮะ ผมใช้ตรงนี้คือ แอล สาม คือร้อยฟุต ร้อยฟุต นี่คือ แอล สอง นะฮะ แอล สอง มุมที่รองรับนี่คือเดลต้าเลขหนึ่งมุมที่รองรับตรงนี้คือเดลต้าเลขสองมุมที่รองรับตรงนี้คือเดลต้าเลขสามซึ่งมันไปเท่ากับ degree of curve arc definition พอดี ใช่ไหมแต่นี่เป็นวิธีที่สองนะ วิธีที่สองคือกล้องแม่งตั้งอยู่ที่เดียว นี่คาเมล่า แม้ถ้าอยากจะรู้ว่าเฮ้ยต้องเดินออกไปไกลเท่าไหร่วะ ใช่ไหมไกลเท่าไหร่วะก็คือ ซี สอง เนี่ยมันต้องเท่ากับ สอง อาร์ sin ครึ่งหนึ่งของมุมที่รองรับ แล้วมุมที่รองรับไอ้เส้นเนี้ยที่เดินจาก พี ซี ไปยัง station ที่สองเนี่ยมันมันเท่าไหร่ก็คือเดลต้าหนึ่งเดลต้าสาม นะส่วน deflection angle เนี่ย นะมัน deflect ไปเท่าไหร่ มันก็ deflect ไปเท่ากับครึ่งหนึ่งของมุมที่รองรับขอบนั้นซึ่งก็คือครึ่งหนึ่งของเดลต้าหนึ่งเดลต้าสาม นะจึงเป็นที่มาของ สูตรตรงนี้ว่า chord length ก็คือ สอง อาร์ sin คูณด้วย deflection angle ในนี้คือ deflection angle ของวิธีที่สองนะ คือผมว่าที่มันจะงงเนี่ยก็คือศัพท์แม่งใช้คำเดียวกัน คือคำว่า deflection angle เหมือนกันแต่มันมี adjective ไงว่า deflection angle ของโค้ง deflection angle of the horizontal curve นะฮะ มันคือ big delta นี่คือ big delta คือมุมที่รองรับโค้งทั้งหมดเลยจาก พี ซี ถึง พี ที เนี่ยเรียกว่า deflection angle of curve เนี่ย แต่ถ้ามุมที่ใช้ในการวางโค้งอ่ะคือ deflection of angle for setting out the curve จะมีคำขยายว่า for setting out the curve เพื่อในใช้ในการวางโค้งก็คือหา station และหามุมดัด นั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวกลับมาดูที่ สไลด์ นะอันนี้สไลด์นี้มันจะดูตัวเล็กๆไงใช่ไหมที่มันมีเดลต้าเล็กหนึ่งอยู่ตรงนี้เดลต้าเล็กสองอยู่ฝั่งขวาสุดที่เหลือเป็นเดลต้าเล็กสามซึ่งเป็น arc ที่ความยาวร้อยฟุตทั้งหมดเลยและไอ้เดลต้าเล็กหนึ่งส่วนสองที่ว่าเนี่ยจริงๆมันแค่ deflection angle เดลต้าเล็กสามส่วนสองนี่ก็เป็น deflection angle สำหรับ setting out the curve นะฮะ ดูตัวอย่างดีกว่า บอกว่าจงออกแบบโค้งราบนะฮะโดยที่ deflection angle of a three degree curve is fifty degree and twenty-five arc minutes ซึ่งมันหมายความว่า มุมดัด นะของมุมที่ มุมเขาเรียกว่า deflection angle เนี่ย นะมันห้าสิบองศายี่สิบห้าลิปดาเนี่ยคือมุมที่รองรับโค้งทั้งหมดเลยตั้งแต่ พี ซี จนถึง พี ที ส่วน three degree curve เนี่ยมันเป็นนิยาม ดี เอ ก็คือ degree of curve นะฮะซึ่งนิยามของมันเนี่ยก็บอกว่า ห้าพัน กว่าๆหารด้วย radius หน่วยเป็นฟุตเท่ากับค่าของ degree of curve หน่วยเป็นองศา เพราะฉะนั้นเราก็เลยหาค่า R ได้ เริ่มต้นหาค่า R ได้ โดย R เนี่ยแม่งสไลด์ไหนวะ นี่ R อยู่ตรงนี้นะ R คือ ห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าจุดหก หารสาม สามนี่คือ degree of curve นะส่วนที่เหลือนี่คือพูดง่ายๆถ้าคุณจะไม่จำสูตรนี้คุณจะทำเองด้วยมือก็ได้นะ คือเอามาจากสูตรใน S R theta แล้วก็ไล่ไล่ไล่มาแล้วก็เป็นการพิสูจน์สูตรนั่นแหละ นะฮะก็คือสูตรเดียวกันออกมาได้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าจุดเก้า ฟุตนี่ นะเป็นความรู้มาจากอะไรฮะจาก three degree of curve ก็จะรู้ทันทีว่า radius มันต้องเป็นเท่านี้ นะนี่ความยาวของโค้งนะ curve ที่ว่านี่คือจาก พี ซี ถึง พี ที เลยนะ ถึง พี ที เนี่ย ก็เท่ากับ R theta R คือเท่านี้ theta ต้องเปลี่ยนเป็นเรเดียน นะเริ่มต้นจากเปลี่ยนเป็นดีกรีให้หมดก่อนก็ยี่สิบห้าลิปดาหารด้วยหกสิบลิปดากลายเป็นองศาทั้งหมดขององศาเนี่ยคูณด้วยพายเรเดียนต่อหนึ่งร้อยแปดสิบดีกรีคูณกันออกมากลายเป็น หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบจุดหกแปด ฟุตนี่คือ L นะนี่คือ L L แล้วตอนนี้เรารู้ big delta deflection angle คือเท่าไหร่ big delta คือเท่าไหร่วะห้าสิบองศา มันคิดเป็นเท่าไหร่วะเนี่ย ดีกรี ห้าสิบองศากับยี่สิบห้าจุดหกสิบ องศา แล้วก็รู้ L ใหญ่ด้วยนะ เท่ากับหนึ่งหกแปดศูนย์ หนึ่งหกแปดศูนย์จุดแปดฟุต นะแล้วตอนนี้เรา ถ้ารู้ แอล หนึ่งนะถ้ารู้ แอล สาม เรารู้ แอล สอง ปุ๊บเราก็จะหาค่าได้ทันทีว่า delta เลขหนึ่ง ส่วนที่ แอล หนึ่งเนี่ยต้องมีค่าเท่ากับค่าคงที่คือ big delta หารด้วย L แล้วก็เช่นเดียวกัน delta เลขสองหารด้วย แอล สอง ต้องมีค่าเท่ากับ big delta หารด้วย L เช่นเดียวกัน เพราะอะไรเพราะว่ามันเหมือนสามเหลี่ยมคล้าย อันนี้คือเป็นพิซซ่าคล้าย รูปพายคล้ายกัน เพราะมันเป็นโค้งราบเดียวกัน จุดโค้งก็จุดเดียวกัน เพราะฉะนั้นมันต้องเป็นสัดส่วนกัน <coughs> นี่นี่กลับมาที่สิ่งที่ผมข้ามไปว่ายังอ่านจบไม่จบเลย <coughs> ตะกี้ที่พูดมาเนี่ยแค่ประโยคแรกเนี่ยก็ทำให้เรารู้ว่า radius มันต้องเป็นเท่าไหร่เมื่อกำหนดให้ว่า subtended angle ของโค้งทั้งหมดก็คือ big delta เป็นเท่าไหร่กับ degree of curve สามองศานะฮะ <coughs> บอกว่าถ้าเรารู้ station ของ พี ซี ล่ะ อันนี้ก็ง่ายเลยเพราะว่าตะกี้หา L มาได้แล้วใช่ไหมเราก็สามารถหา station ของ พี ที ได้ นะแล้วอยากจะรู้ความยาวของโค้งด้วยอ่ะ ที่จาก พี ซี ไปถึงแต่ละ station ด้วยนะฮะ ให้หา deflection angle ด้วย for setting out the curve ที่ whole station ทีนี้นี่คือสรุปโจทย์นี้นะว่ามันเป็นโค้งราบ รัศมีเดียวมี R เท่ากันทั้งหมดเลย R R ตรงนี้คือตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะเป็น R เหมือนกัน นะฮะ deflection angle ห้าสิบจุดสองห้า ซึ่งก็เท่ากับตรงนี้ มุมที่รองรับโค้งทั้งหมด ห้าสิบ องศา ยี่สิบห้า ลิบดา หรือ ห้าสิบ องศา ยี่สิบห้า arc minutes นั่นเอง ก่อน พี ซี เป็น straight section หลัง พี ที ก็เป็น straight section รู้ค่า station ของ พี ซี station ของ พี ที ก็ง่ายมากเลย นะฮะก็คือ station ของ พี ซี บวกด้วย L L คือความยาวของโค้งทั้งหมด big L อันนี้ผมตัดทิ้งนะ ผมแค่อธิบายเพราะ deflection ที่แปลว่าดัดดัดเนี่ย เวลาออกแรงมันก็ deflect เท่าไหร่เหมือนกัน แต่ว่าในมุมมองของโค้งราบก็คือ deflect คือ มุมมันกวาดไปเท่าไหร่ อันนี้พูดไปแล้ว เสร็จปุ๊บพอเรารู้ station พี ซี ใช่ไหม ว่ามันเป็นเลขที่ไม่ลงตัวไม่ได้ลงท้ายด้วยศูนย์ศูนย์เนี่ยเราก็ต้องหา station ถัดไปนี้คอนเซ็ปต์คล้ายๆกับบทสัปดาห์ที่แล้วนะ ที่มันใกล้ที่สุดที่เป็นเลขศูนย์ศูนย์เลขกลมๆเนี่ย ใกล้ที่สุดก็ต้องเป็นเท่าไหร่สามสามสอง ศูนย์ศูนย์นั่นเอง station ที่ใกล้ที่สุดคือสามสามสองศูนย์ศูนย์ตรงนี้ ทำให้เรารู้ L เลขหนึ่งเท่ากับยี่สิบห้า สาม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 สองเฮ้ยไม่ใช่หรอนี่ผมเขียนผิดนะเนี่ยนี่ไม่ใช่ยี่สิบห้านะมันต้องเป็นเท่าไหร่ ต้องเป็น หกสิบหนึ่งจุดสองห้าเลยวะ เมื่อกี้สอนอินเตอร์ไปไม่ผิด หกสิบจุดสองห้าเพราะอะไรเพราะว่า มันต้องอันเนี้ย ร้อยฟุตลบออกจาก สามแปด จุดเจ็ดห้าได้ออกมาเป็นจุดสองห้าก็จริงแต่เป็นจุดนะแล้วข้างหน้าก็ต้องเป็นเท่าไหร่หนึ่ง หกเอ็ดจุดสองห้า ต้องเป็นหกเอ็ดจุดสองห้า สองห้าฟุตนี่คือ แอล หนึ่ง นะฮะส่วน แอล สาม นี่คือระยะระหว่าง station ที่เป็น whole station ทั้งหมดก็คือหนึ่งร้อยฟุตเท่ากันหมดเลย แอล สอง นี่คือเป็นระยะระหว่าง station ก่อนสุดท้ายกับ station พี ที เป็น station สุดท้าย นะคือ สิบเก้าจุดสี่สาม นะตรงไปตรงมานะพอตัวนี้รู้ แอล หนึ่ง ปุ๊บเราก็สามารถหาค่าเดลต้าเลขหนึ่งได้เลยเดลต้าเลขหนึ่งหารด้วย แอล หนึ่ง คือ หกเอ็ดจุดสองห้า นะมันต้องเท่ากับเดลต้าเลขสอง ส่วนด้วย สิบเก้าจุดสี่สาม ใช่ไหมมันต้องเท่ากับอะไร big delta หารด้วย L แล้วก็หาเดลต้าเลขหนึ่งได้เดลต้าเลขสองได้ เสร็จปุ๊บ deflection angle ก็หาได้คือครึ่งหนึ่งของเดลต้าเลขหนึ่ง กับครึ่งหนึ่งของเดลต้าเลขสองสำหรับวิธีที่หนึ่ง อันนี้ที่ว่าเทียบสัดส่วนที่ดู ถ้าหา chord length ต้องเดินไปไกลแค่ไหน chord length เดินไปไกลแค่ไหนก็เท่ากับสองเท่าของรัศมีคูณด้วยไซน์ของ ครึ่งหนึ่งของมุมที่รองรับ chord length นั้น อันนี้คือที่ทำทำให้ดูไปแล้ว นะครับ เออบอกอย่างหนึ่งผมสอบผมตรวจข้อสอบหลายๆปีเนี่ยผมก็ว่าจะบอกก็ลืมบอกทุกทีเลยเวลาทำข้อสอบอ่ะไม่ต้องแปลงมาเป็น เอ่ออะไรวะลิปดากับฟิลิปดาคืออย่างนี้ไปเลยองศาอย่างเดียวผมตรวจง่ายกว่าเยอะไม่ต้องมาแปลงไม่ได้อยากอยากขยันมาก คือถ้าสมมติถ้าคำนวณมาได้จุดสองเก้าองศาปุ๊บจบเลยไม่ต้องทำต่อแล้ว ไม่ต้องไปเขียนว่ากี่ลิปดากี่ฟิลิปดากี่องศาไม่ต้องเขียนเอาแค่องศาอย่างเดียวพอ เพราะว่าคนตรวจลำบาก อยากตรวจในหน่วยเดียวกันคือหน่วยที่เป็นองศา จุดที่หกองศา อันนี้จะเห็นว่าในรูปนี้เนี่ยในฝั่ง chord length เนี่ยคืออธิบายตามวิธีที่หนึ่ง ของผมนะฮะ deflection angle แม่งด้านบอกมาเป็นวิธีที่สอง นะฮะ เห็นว่าเนี่ย มันเอา ทั้งสองวิธีมารวมกันเป็นตารางเดียวผมว่าเฮ้ยมันไม่มันใช่เหรอวะ ทำไมเวลาดูมุมวัดออกจากจุดเดียวกันคือจุดที่เป็น พี ซี แต่เวลาเดินออกไปเนี่ย ไม่เดินตาม ออกจาก พี ซี ว่าเดินไปไกลเท่าไหร่ทำตามมุมนั้นใช่ไหมเช่น สิบเอ็ดองศากว่าๆเนี่ยมันวัดออกจากอะไร มันวัดออกจาก ส่วนตัวนี้เนี่ยคือครึ่งหนึ่งของ deflection angle เลยนะ big delta หารสองเลย สิบเอ็ด สัมผัส ออกมา ใช่ไหมเสร็จ เดินเดินแบบนี้ทีนี้มาทีฟุตร้อยฟุต ผมว่ามันไม่ใช่นะ ผมก็เลยจบสไลด์แล้วทำเองใน Excel ให้ดูนะ กลับมาดูที่ Excel ใน Desktop ผมนะ ใน Excel ผมเนี่ยก็จะ ผมให้ไปแล้วนะตอนที่ให้ PowerPoint อ่ะ ให้ PowerPoint ผมก็ให้ e-book ด้วยแล้วก็ให้ไฟล์ Excel ด้วยนะ มันให้ไปหมดแล้วอะที่ส่งไปนะ อยู่ในเนี่ยอยู่ในอะไรวะทีมอะ Microsoft Teams อะ Material อะ อำพล Material นะมีทั้ง PowerPoint มีทั้ง Electronic Chapter นะฮะของ Textbook นะแล้วก็มีทั้งไฟล์ Excel ที่ผมกำลังจะเปิดนี้ด้วย ไฟล์ Excel ที่ว่าคือไฟล์นี้นะฮะชื่อไฟล์มันคือ เอาออกไงวะ ชื่อไฟล์คือ example simple and com อะไรวะ compound horizontal curve นะ อ่ะ ดูชีตมันมีสองชีตนะชีตนี้ใช้สัปดาห์หน้า ชีต compound curve ใช้สัปดาห์หน้า simple curve ใช้สัปดาห์นี้ simple curve ก็คือ เป็นตัวอย่างอะ ว่า degree of curve คือสามองศาใช่ไหมแล้วก็ให้ big delta คือ deflection angle ของโค้งทั้งหมดจาก พี ซี ถึง พี ที เท่ากับห้าสิบ องศายี่สิบห้าลิปดาหรือยี่สิบห้า arc minute แปลงเป็นองศานะก็ได้ตามสูตรนี้ ใช่ไหมเสร็จปุ๊บคำนวณหา R หา L หา section พี ซี กำหนดมาให้ก็เลยรู้ section พี ที section นี้ผมเขียนเป็นหน่วยเป็นฟุตไปเลย ฟุตไปเลย <coughs> section นี้ผมเขียนหน่วยเป็นฟุตหมดนะก็ลงท้ายด้วยศูนย์ ศูนย์ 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 นะครึ่งหนึ่งของ Big Delta เป็นเท่านี้มัน chord length ทั้งหมดจริงๆมันก็คือตรงนี้หนึ่งห้าหนึ่งหกสองหกจุดแปดหกถามว่าผมหาตรงนี้เพื่ออะไรรู้ไหม เพื่อที่เวลาวิธีที่สองของผมเนี่ยมันจะต้องเท่ากันเนี่ยหนึ่งหกสองหกจุดแปดหก ส่วนแรกนี่คือวิธีแรกของผมนะเห็นว่าวิธีแรกเนี่ยมันก็จะเดินไป ถ้าเป็น <coughs> ความยาว ของ chord length จะเป็น เก้าสิบเก้าจุดเก้าแปด ที่เห็นนะ เนี่ย เนี่ยอะไรวะ chord length อ่าจาก พี ซี นี่คือวิธีที่สองนะจะต้อง หนึ่งหกสองหกจุดแปดหก อันเนี้ยหนึ่งหกสองหกจุดแปดหกเซลล์นี้นะเท่ากันกับอันนี้เดะ C ใหญ่ เท่าเดะนี่คือเป็นการ double check ว่าวางโค้งวาง station วางระยะเนี่ยวางถูกต้อง ส่วนเดลต้าหนึ่ง สอง สามที่ว่าเนี่ยจากการเทียบสัดส่วนเมื่อกี้ที่ผมทำให้ดูด้วยมือเนี่ยก็ทำให้ดูว่าเป็นเท่านี้หนึ่ง เห็นว่าผมเขียนผมเขียนเป็นองศาอย่างเดียวไม่มีลิปดาฟลิปดาไม่เอาตัว หนึ่งจุดแปดสามเจ็ดหกสี่หกอะไรก็เขียนมาเลยว่าเป็นองศาเท่าไหร่ นะ เสร็จปุ๊บวิธีที่หนึ่งเนี่ยก็ไล่ตั้งแต่ station แรกคือ พี ซี station ถัดมาผมให้เรียกว่า station ที่หนึ่ง ไปถึง station ที่สิบเจ็ด station สุดท้ายคือ พี ที นั้นในตัวอย่างนี้มีทั้งหมด สิบเก้า station station แรก พี ซี station สุดท้ายเรียกว่า พี ที ระหว่างกลางคือหนึ่งถึงสิบเจ็ด นะตัวนี้กำหนดมาให้ ตัวนี้เราหามา เพราะฉะนั้น arc length ก็คือความยาวของโค้งราบเนี่ย ที่วัดจาก previous station นี่คือวิธีแรกนะ reference จาก station ก่อนหน้าวิธีแรก เราก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อย ฟุตลบด้วย สามสิบแปดจุดเจ็ดห้า ได้ หกสิบเอ็ดจุดสองห้า ที่เหลือก็จะเป็น หนึ่งร้อย ฟุต หนึ่งร้อย ฟุต นี่คือ station เวลา station จะวัดวัดตามความยาวโค้งของถนน นะอันนี้ก็เป็น สิบเก้าจุดสามห้า สามศูนย์ห้า เสร็จปุ๊บ deflection angle เนี่ยที่วัดเทียบจากเส้นสัมผัสของ station ก่อนหน้านี้ นะว่าจะ deflect มาเท่าไหร่มาถึง station ที่เรากำลังพิจารณา อย่างตัวนี้ก็จะกลายเป็นครึ่งหนึ่งของเดลต้าหนึ่ง ใช่ไหม เสร็จปุ๊บก็จะกลายเป็นครึ่งหนึ่งของเดลต้าสาม ซึ่งมันก็เท่ากันทั้งหมดเลยจนกระทั่งสุดท้ายเป็นครึ่งหนึ่งของเดลต้าสอง นี่ <coughs> นะ ส่วน chord length ก็เหมือนกัน chord length ก็คือระยะทางที่เดินจาก station ก่อนหน้ามาถึง station ปัจจุบัน นะซึ่งมันก็คำนวณจากอะไร chord length สูตรมันคือสองคูณด้วย radius นะแล้วก็คูณด้วย sin ของครึ่งหนึ่งของมุมที่รองรับ ซึ่งก็คือครึ่ง sin ของไอตัว deflection angle นั่นเอง นะเห็นว่า sin ของ จี สาม จี สาม คือ deflection angle นะ แปลงเป็น radian ก็คือ pi หารด้วยร้อยแปดสิบ เพราะว่า ใน Excel sin cos tan มันไม่ได้รับองศา มันรับค่า radian นั้น จี สาม ถ้าหน่วยเป็นองศาต้องแปลงเป็น radian ก่อน เพราะว่าหนึ่ง pi มีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ radian นะ นี่คือวิธีที่หนึ่ง ส่วนวิธีที่สองนี่ก็คือ station อะไรกับ พี ซี number นี่เหมือนกับวิธีแรกเลย arc length เขาเนี่ยไม่ได้วัดว่าจาก station ก่อนหน้าแล้วนะ เป็น arc length เทียบจาก พี ซี นะเห็นว่าค่าจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ อันนี้เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งร้อยฟุตจนสุดท้ายขึ้นมามีค่าเท่ากับ L ตรงนี้มีค่าเท่ากับ L L แล้วก็หนึ่งแปดศูนย์จุดห้าหก พี ซี เท่ากล้อง survey ที่ พี ซี เท่านั้นแล้วดัดไป จากเส้นสัมผัสเป็น มุมเท่าไหร่ ครึ่ง หนึ่ง มาของ เดี๋ยวหนึ่ง